ซึ่งเป็นทับทิมกรอบที่บอกแล้วถ้าไม่ได้กินมาไม่ถึงพิษโลกครับ ทับทิมที่บอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำถ้าหลับตาให้ลุงมาปล่อยไว้ลุงก็คิดว่าเป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ในภัตตาคารกรุงเทพนะฮะซึ่งร้านเนี่ยลุงได้ยินชื่อเสียงมาได้อยู่กรุงเทพแล้วอะมาพิษณุโลกต้องมากินร้านนี้ให้ได้เลยเขาก็ชื่อร้านข้าวมันไก่ ฮังกีเป็ดปักกิ่งครับ รู้สึกเหมือนมีพลังเลยนะได้กินของหวานเข้าไปนะ ลูกชิ้นปิ้งป้าแขกทีเด็ดที่น้ำจิ้มกับลูกชิ้นเนื้อ ถือว่าอร่อยข้าวผัดโคตรปู มีไส้ด้วยนะ ขนมแดกงา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพิษณุโลกครับ บริเวณนี้เขาเรียกโรงหนังเจริญผลเก่าเป็นเวิ้งเลยเป็นร้านเก่าแก่สี่ห้าสิบปีทั้งนั้นแหละข้าวคลุกกะปิเครื่องเคียงเนี่ยเยอะมากเขาพิถีพิถันถึงขนาดเขาใช้กุ้งแก้วหวานเนี่ยจากหาดใหญ่โดยตรงนี่ขนาดมื้อแรกแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงปรุงแตกเลยเป็นไงยังไม่รู้เลยก็ตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบย่านเนี้ยเป็นย่านของกินของพิษณุโลกเลยเป็นร้านค้าร้านอะไรซึ่งตรงนี้สังเกตง่ายก็คือเป็นอยู่ที่หอนาฬิกาครับตรงนี้นี่เลยคือร้านก๋วยจั๊บที่เปิดมานานมากแล้วก็อร่อยคนพิษณุโลกเนี่ยค่ำแล้วก็มากินกันที่ร้านนี้ครับ โอเค อันนี้อันนี้เออทำไมใช้ชื่ออากีระเหมือน
อ๋อลูกค้าตั้งให้ค่ะ
อ๋ออันนี้ลูกค้าตั้งให้ชื่อเป็นอากีระ
ลูกค้าตั้งให้ค่ะ
ซึ่งเป็นเหมือนญี่ปุ่น
ชื่ออากิ
แล้วเปิดมาทั้งหมดได้กี่ปีละ
เกือบ หกสิบ
อะ
ปีได้นะคะ
หกสิบกว่าปี
จ้ะ
แล้วก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น อร่อยเด็ดดวงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปกินกันครับ เป็นก๋วยจั๊บสไตล์เขาบอกว่าเลยแต้จิ๋ว มีไส้ด้วยเห็นไหม เริ่มดี ถ้าส่วนตัวลุงลุงชอบสไตล์น้ำข้นหวานเค็มนิดๆแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาก็คงไม่ได้ขายมายาวนานขนาดนี้ถ้าใครอยากจะมาลองเนี่ยชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกก๋วยจั๊บในหลืบ ตรงนี้คือเป็นตลาดเจริญผลซึ่งเป็นโรงหนังเก่าแล้วก็เป็นรวมย่านขายของเก่าอร่อยอร่อยอันนี้เดี๋ยวลุงจะบอกชี้ผ่าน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 ไปเลยเพราะตอนนี้ก็ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง สิบเอ็ดสิบสองร้านแล้วลุงยอมแพ้ว่ะลุงไม่ปากเก่งแล้ว ร้านแรกก็เลยเนี่ยร้านเป็นร้านราดหน้ายอดผักนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าร้านเนี่ยเจ๋งนั่นนี่อะไรเลยร้านหนึ่งก็คือที่ร้านแอดผัดไทยซึ่งเป็นสไตล์แบบผัดไทยแบบโบราณเลยผัดไทยเนี่ยเขาบอกมีสองร้าน ร้านโน้นกับร้านนี้นะอันนี้ก็ผัดไทยป้าตุ๊ก็ถือว่าเป็นร้านเด็ดๆทั้งนั้นครับอันนี้ก็เป็น ลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นทอดซึ่งตะกี้เห็นพี่หน่อยบอกว่าเนี่ยห้าสิบปีไปอย่างน้อยเลย เปิดขายมาอยู่ลูกชิ้นทอดอยู่ตรงนี้นะห้าสิบปี ตรงนี้ชาวบ้านเรียกร้านอะไรร้านไอติม ไอติมตลาดเจริญผลนะฮะอันนี้แล้วดูวิธีทำไข่แข็งก็เข้ามาดูนี่ฮะคือเขาจะราดนะฮะได้เลยครับไอติมไข่แข็งโบราณ อายุห้าสิบกว่าปีนะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งกินในโต๊ะ ตอนนี้ก็จะเป็นหกโมงสี่สิบแล้ว อืมรู้สึกเหมือนมีพลังเลยนะได้กินของหวานเข้าไปเนี่ย สดชื่น ร้านในตลาดเจริญผลเนี่ยเปิดมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีทุกร้านเลยถือว่ายาวนานฮะเป็นตลาดเก่าแก่ อีกร้านหนึ่งเป็นแหล่งอาหารกลางคืนตั้งแต่บ่ายก็ได้ของคนพิษโลกเขา ออกจากร้านไอติมมาเจ้าถิ่นบอกเอ้ย ถ้าไม่มาที่ร้านทับทิมกรอบเนี่ยมันก็เหมือนมาไม่ถึงพิษโลกนี่เลยครับร้านทับทิมกรอบสามหนุ่มนะถามคำเดียวชื่อร้านเนี่ยมันสามหนุ่มแล้วทำไมไม่เห็นมีสักหนุ่มหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ อ๋อ พอดีพี่เขามีลูกชายสามคนน่ะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ลูกค้ารอเยอะแล้วเดี๋ยวขอผมถ้วยหนึ่งใส่เครื่องเนี่ยแต่ไอ้ไอ้ถั่วดำไม่ใส่
ไปรวม ถั่วหนูอร่อยนะคะ
เอออ้าวใส่มาซึ่งเป็นทับทิมกรอบที่บอกแล้วถ้าไม่ได้กินมาไม่ถึงพิษโลกครับ ดูความเข้มข้นของกะทินะและบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับถ้วยนี้ ทับทิมที่บอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำมะพร้าวกะทิแล้วก็มะพร้าวอ่อน ก็เป็นมื้อของหวานที่เข้มข้น อร่อยนะกะทิก็ดีมันไม่ได้ ไม่ได้แบบเข้มจนเกินไปนักอ่อนๆตัวมะพร้าวกะทิดีเลยเป็นปากเต็มคำ เข้ามาโรงแรมเช็คอินแล้ว นะเขาลงมาทานอาหารข้างล่าง ซึ่งบอกเลยว่ามื้อเนี่ยเป็นเป็นอาหารจีน ของห้องอาหารไดนาสตี้ ถ้าหลับตาให้ลุงมาปล่อยไว้ลุงก็คิดว่าเป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ในภัตตาคารกรุงเทพนะฮะ ของโปรดลุงเลยนะอันนี้เป็ดปักกิ่งครับ เป็ดปักกิ่งที่อร่อยแบบมาตรฐานฟาร์มอร่อยคือหมายถึงว่าเป็นแบบอร่อยทั่วๆไปไม่ได้ว้าวไม่ได้เด่นกว่าเจ้าอื่นๆคำว่ามาตรฐานของลุง บะหมี่อบขาห่าง ฟาร์มอร่อยถือว่าเป็นมาตรฐานของร้านอาหารนะ จานต่อไปก็นี่ครับเป็นสลัดผลไม้สลัดกุ้งซึ่งไม่รู้เป็นลุงเป็นยังไงนะลุงชอบสลัดแบบมายองเนสแบบเนี้ยชอบมากเลย อันนี้เป็นกระเพาะปลาครับ กระเพาะปลาที่ว่าอร่อยอร่อยเลย ปลาหิมะหนึ่งเต่าซีประมาณห้าหกร้อยบาทเองซึ่งปกติปลาหิมะเนี่ยโลนึงก็ประมาณพันกว่าบาทไปแล้ว อันนี้ปังเลยชอบ อร่อยฮะเนื้อมันจะนุ่มกัดไปแล้วนุ่มมีความมันของปลาหอมมากเลย เมี่ยงเป็ด เป็นเมี่ยงเป็ดนะฮะก็ห่อไป ก็มาตบด้วยของหวานนี่แหละครับ เป็นลังนก ถ้าเกิดเราอยากมานอนแล้วเรา อยากมีความรู้สึก feel อยากกินภัตตาคารเหมือนในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูของโรงแรมเนี่ยถือว่าอร่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุงจะตื่นแต่เช้าเลยนะลุงจะไปตลาด แบบพื้นบ้าน ลุงจะไปไหว้พระพระพุทธชินราชแล้วก็ไปกินอีกสักสองสามร้าน พรุ่งนี้เจอกันงั้นวันนี้คุณไนท์บ๊ายบายพรุ่งนี้มาเจอกันครับ วันนี้ครับแม่วันนี้ ค่อยมีเรี่ยวมีแรงหน่อยจากหลังที่เมื่อวานเหน็ดเหนื่อยมากมากซึ่งเวลาเนี่ยประมาณสัก เจ็ดโมง ก็เหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะที่แรกเลยเขาบอกว่ามาเนี่ยคนพิษณุโลกจะต้องมานั่งทานกาแฟในตลาดเขาเรียกตลาดใต้ริมแม่น้ำน่านนะฮะแล้วเราก็จะมาทานกาแฟแบบโบราณเห็นมีไข่กระทะไข่ลวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็คิดว่าเป็นมื้อแรกของลุง ในเช้าวันที่สองเลยครับ ไปเลยครับ เป็นกาแฟโบราณนะแล้วก็อันนี้ก็คือไข่ลวก แล้วก็เป็นนี่ปลาท่องโกอันนี้เขาจะมาวางให้เรากินเท่าไหร่ก็ได้เขาจะคิดเงินตามนั้นไข่ลวกเนี่ยนะมันเป็นชุดอาหารเช้าง่ายๆนะของคนทั่วไปเอาเวลาบ้านเราเนี่ยก็กินกันประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ขอเติมพลังเช้าๆหน่อย นะเป็นมื้อเร่งด่วน นะเพราะว่าลุงก็ขอแค่รองท้อง เพราะเดี๋ยวลุงจะไปเดินตลาดเช้า ซึ่ง คนพื้นเมืองเรียกว่าตลาดใต้ นะแต่เปิดในตอนเช้าจะเป็นวิถีชีวิตยังไงตลาดบ้านนอกยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันลุงขอกาแฟ มีพืชผักมีเดี๋ยวร้านก๋วยจั๊บข้าวมันไก่ ต่างๆนะนะลองดูนะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเล่น นี่ฮะขนมหวานก็มี เดินออกมาปุ๊บก็เห็นวางขายน่ากินเลยเคยได้ยินแต่ชื่อเขาเรียกปลาจ่อม โอเคไปต่อเดี๋ยวมีอีกเยอะครับ อันนี้เขาเรียกว่า
ขนมแดกงา
ขนมแดกงานะฮะอันนี้นะขนมแดกงาซึ่งทำจากข้าวเหนียวตำผสมกับงาแล้วเราทานก็คลุกกับน้ำตาล
จ้า
งาป่น และอันนี้ก็เป็นขนมมันแต่เขาเอาไปปนกับเผือกเอาไปนึ่งแล้วก็มาขยำคลุกกับน้ำตาลมะพร้าวอีกทีขนมมันเพิ่มเขาบอกยิ่งบีบแน่นยิ่งอร่อย วันนี้ครับอย่าลืมนะเขาเรียกมันเพิ่ม เจ้าถิ่นบอกมีทีเด็ดอีก เดี๋ยวไปดูเขาบอกเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งนู่นนะดูเห็นไหม โอ้เด็ดแน่เพราะเห็นคนยืนรอขนาดนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งคุณคุณป้าอันนี้อันนี้ขายตั้งกี่โมงถึงกี่โมง
ขายตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ตั้งแต่ตีห้านะฮะแล้วเป็น
แล้วแต่จะหมดอันเนี้ยเนาะ
แล้วแต่จะหมดส่วนมากหมดกี่โมง
แล้วจะหมด ถ้าส่วนมากก็ประมาณเก้าโมง
เปิดเปิดมานานหรือยังเนี่ยดูทรงแล้วสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี อันนี้รุ่นที่สามละ
เด็ดจริงๆคืออะไรลูก
ลูกค้าบอกน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มเด็ดที่สุดก็คือตัวนี้น้ำจิ้มเดี๋ยวลุงลองชิมดูฮะเดี๋ยวขอปิ้งให้ผมสักสองไม้ชิ้นปิ้ง เห็นไหมครับสุดๆจากเตาที่เด็ดที่น้ำจิ้มกับลูกชิ้นเนื้อ ก็ถือว่าอร่อยซึ่งมันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้เด็ดครับตอนนี้อย่าลืมมาลูกชิ้นปิ้งป้าแขกอยู่ซอยข้างตลาดใต้ซึ่งสังเกตที่นี่คือคนพิษณุโลกเดินมาซื้อหิ้วซื้อหิ้วกลับไปคนแน่นตลอด ซึ่งเวลานี้เราก็ดูแล้วคือ แปดโมงเช้า เหลืออีกสี่ชั่วโมงแล้วเราจะไปกัน ว่าที่ไหนต่อสำหรับเช้านี้เดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวไป ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้านะ เป็นร้านข้าวมันไก่ ซึ่งร้านเนี่ยลุงได้ยินชื่อเสียงมาตั้งอยู่กรุงเทพแล้วอะว่าลุงมา พิษณุโลกต้องมากินร้านนี้ให้ได้เลย เขาก็ชื่อร้านข้าวมันไก่ พังกีนะเขาก็จะเปิดแปดโมงเช้าถึงบ่ายโมงโดยประมาณนั้น แล้วก็บอกว่าร้านที่คนเข้าคิวต่อแถวกันทั้งวัน อย่างแรกเลย อันนี้คือไก่ไทยจานใหญ่ของร้านนะฮะ อันนี้เขาติดขายอยู่ เก้าสิบบาท จานนี้นะฮะ น้ำจิ้มเนี่ยเขาจะให้มาเป็นสองอย่าง เต้าเจี้ยวทั่วๆไป อันนี้ก็คือนุ่มนะ ใช้ได้เลย หนังก็ไม่ได้เละจนอะไรเกินไป ถือว่าอร่อยครับ นอกจากข้าวมันไก่แล้วเขาจะมีเมนูก็คือเครื่องในผัดพริกผัดกระเทียมอย่างเงี้ย คือรสชาติที่เนี่ยเป็นรสชาติที่ชัดเจน ไม่ได้ว่าปรุงแต่งมากมาย ความเค็มๆหอมๆหอมๆแบบคลาสสิก อันนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่เลย เหมือนคนโบราณทำเปิดไฟแรงๆ กลิ่นของซีอิ๊วน้ำปลา แล้วก็พริกไทยกระเทียม ส่วนที่นี่ก็มีซุปให้เลือกสองอย่าง ผักกาดดอง แต่ที่นี่ใช้เป็นหมูสับ ส่วนอีกอย่างหนึ่ง อันเนี้ยที่จะหายากแน่ อันนี้คือการเผือกใส่หมูปลาช่อ มันจะมีความเปรี้ยวในตัวของเขาเอง แต่เปรี้ยวไม่มาก เปรี้ยวแบบนัวๆหอมๆ ถือว่าแปลกดีกินซดน้ำชุ่มคอครับ ถ้ามาเที่ยวอยากกินข้าวมันไก่ก็มาลองร้านนี้ ราคาจานสูงสุดก็คืออยู่ที่ เก้าสิบบาท ร้านที่ดังของคนพิษณุโลกเขาครับ ตอนนี้กินเสร็จจากร้านข้าวมันไก่นี่ก็ เก้าโมงครึ่งทีเด็ดในเมืองของพิษณุโลกเนี่ยมันไม่ไกลกัน ห่างกันสี่ห้องเอง ตือฮวนเกียมไฉจุกบี้ อันนี้ของโปรดเลย ไปเดินไปลุงจะนับ เดินกี่ก้าวหนึ่งสอง สิบเอ็ดสิบสองเก้าเลยเนี่ย ใกล้ๆถึงแล้วครับ นี่คือร้าน ตือฮวนเกียมไฉจุกบี้ อันนี้ก็เป็นตือฮวนเยี่ยมไฉซึ่งตือฮวนเยี่ยมไฉเนี่ยนะฮะเขาใส่ผักดองอะนะ แล้วก็มีเครื่องในทุกชนิดใส่มาอย่างเงี้ย เป็นตือฮวนเยี่ยมไฉ เปรี้ยวหอมแล้วก็หวานอร่อย ทานคู่กับเครื่องในครับ ไส้ไส้อ่อนกระเพาะหมูครบทุกอย่าง จะทานคู่กับเจ้านี่นะเขาเรียกจุกเบ้ จุกเบ้ แปลเป็นไทยคือข้าวเหนียวยัดไส้ อันนี้ถือว่าทานได้อร่อย มาพิษณุโลก มาลองดูร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เป็นอาหารเช้าที่สามารถเข้ามาลองดูได้ครับ ไป เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ ร้านเนี่ยก็เป็นอาหารเช้าอีกร้านหนึ่งของคนพิษณุโลกนะฮะซึ่งก็ ขายเป็นพวกขนมจีบซาลาเปาคนแน่นร้านเลยซึ่งมันอยู่ละแวกเดียวกับที่ตะกี้ลุงกินข้าวมันไก่กินตือฮวนแล้วก็เดินเยื้องๆข้ามมานิดเดียวก็เลยต้องมาลองดูเขาบอกว่าต้องมากินให้ได้ของร้านนี้ที่โด่งดังของเขาคือเป็นซาลาเปาแฟนซีเป็นที่ชื่นชอบของเขาครับแล้วไส้เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ห้าอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างนั้นเด็ดทั้งนั้นเลยเลยรู้สึกว่าอร่อยนะ โอเคครับบอกแล้วไงที่เนี่ยถ้าคุณไม่ได้มา ถือว่าไม่ถึงพิษณุโลกครับพักรบเรื่องการกินสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับไปตามมาครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโบสถ์สมเด็จพระชินราชซึ่งบอกเลยว่าเป็นพระประจำ คู่บ้านคู่เมืองมานาน ซึ่งตามวัดทั่วประเทศแทบทุกวัด จะมีพระพุทธรูปจำลองของท่านอยู่ตามวัด ซึ่งก็เดี๋ยวเราก็มายืนขอพรขอ เอ่อความรู้สึกพลังใจจากท่านกันครับ โอเคหลังจากที่ลุงไหว้พระเสร็จแล้วดูเวลาแล้วก็แค่สิบเอ็ดโมงเองลุงเลยบอกกระซิบบอกว่าอยากได้อีกร้านหนึ่งเขาก็บอกว่าลุงเนี่ยลองมาร้านนี้เลย เนี่ยลุงมาร้านนี้เพราะลำไยนะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นลำไยที่อร่อยมากโอ้น่ากินจริงๆ เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีแพปลาอยู่ที่จังหวัดตราดงั้นฟาร์มสดเขาเลยการันตีว่าวันต่อวันซึ่งลุงก็เลยจัดไป สามสี่ เมนู signature ของเขาเลยคือเขาบอกว่านี่ต้องลองนี่เลย ข้าวผัดโคตรปูขนาดไหนดูนะเป็นข้าวผัดโคตรปูนะฮะ ข้าวผัดที่ผัดออกมาได้เยี่ยมมีกลิ่นหอมกระทะชัดเจนกับปูที่บอกเลยว่าสด กั้งผัดพริกไทยสดนะฮะ หอยเชลล์คั่วพริกเกลือ ตัวหอยเชลล์นี่สดปลากระพงยำสมุนไพรรวมๆในปากกัดมามะนาวนิดๆหน่อยซ่าเลย ใครมาแถวเนี้ยนะพิษณุโลกแล้วอยากกินอาหารทะเล ซึ่งเป็นร้านเจ้าถิ่นแนะนำลุงมากินคือร้านผัดผัดเนี่ย ลุงบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ สดและอร่อย โอเค หลังจากตอนนี้ลุงอยู่พิษณุโลกมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนวันเนี้ยเที่ยงอีกวันหนึ่ง ซึ่งลุงรู้สึกมีความประทับใจมาก ซึ่งถ้าลุงบอกตรงๆ ถ้าไม่ได้เจ้าถิ่น อย่างคุณหน่อยเนี่ยนะ อุตส่าห์ขับรถตะเวนไปกิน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 จนร้องขอชีวิตเราพอเหอะ มันเยอะมากครับ ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยว เรารู้แหล่งรู้ที่กินในแต่ละจังหวัดตรงนี้ผมว่าดี
อา
งั้นเดี๋ยววันนี้ต้องมีอะไรขอบคุณคุณหน่อยเจ้าถิ่นพิษณุโลก
อะฮะ ค่ะ
ที่วันนี้ได้มาดูแลลุงนะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากครับ ฝากสักนิดนึงสำหรับคนพิษณุโลก
ค่ะ ฝากแฟนเพจคุณลุงทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ ถ้ามาพิษณุโลกก็ตามรอยที่คุณลุงพาไปทานอาหาร พาไปเที่ยว พาไปไหว้หลวงพ่อนะคะ
เจ๋งจริง
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
โอเคเจ๋งจริงงั้นเดี๋ยววันนี้ปิดคลิปเท่านี้เพราะลุงแม่งมีลุยต่อ กำแพงเพชรเป็นเป้าหมายต่อไปครับ แล้วอย่าลืมแล้วกันช่วยลุงกดไลค์กดแชร์กด subscribe เคาะกระดิ่งให้ลุงด้วยครับคลิปนี้ลากันแค่นี้ครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับคุณหน่อยครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ